น้องพีวันนี้เป็นวันแบบ congratulation แล้วเรียบร้อยวันนี้คว้ารับปริญญาเรียบร้อย
ขอบคุณนะครับ
ความรู้สึกของเรา
ความ
ดีใจครับดีใจคือที่จริง มันเป็นอีกหนึ่ง mission ของพี่อยู่แล้วที่พี่อยากจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยและให้ตัวเราเองด้วยครับ
อันนี้คือ4 ปี
4 ปีครับที่จริง3 ปีครึ่งครับผม
โอ้
3 ปีเหลือหนึ่งตัว
ยาก
3 ปีกันอะไรนะครับป๊า
3 ปีครึ่งแต่ว่าปีสุดท้ายเหลือ
ปีสุดท้ายเหลือ แค่ตัวเดียว
เหลือหนึ่งตัว
ตัวเดียว
ยากไหมกับกว่าที่มาจุดนี้เพราะเราทำงานในวงการด้วยแล้วก็เรียนด้วยและสาขานี้ด้วยนานาชาติอีก
อืม อืม
ก็คือที่จริงก็รู้สึกว่าเหนื่อยครับผมแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของหน้าที่และความรับผิดชอบของเราด้วยที่เราก็ต้อง carry ทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยครับผมก็ที่จริงถ้าอยากจะขอบคุณอยากขอบคุณทีมเบอร์พี่ผู้จัดการมากกว่าที่ manage คิวเราให้เราสามารถเรียนไปด้วยได้ด้วยแล้วก็ทำงานไปได้อย่างเต็มที่ด้วยครับ
อืม
ช่วงจังหวะไหนที่ในชีวิตในการเรียนที่คิดว่ายากที่สุดแหละในการที่แบบกว่าจะก้าวเข้ามาได้
อาจจะเป็นช่วงปีแรกๆมั้งครับที่เข้ามาเรียนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเปลี่ยนจากการเรียนมัธยมมาเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยวิธีการเรียนวิธีการสอนหรือว่าวิชาที่เราเรียนมันค่อนข้างแตกต่างกันเยอะอะไรเงี้ยครับผม
อย่างป้ามาค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ขอไว้ไหมคะว่าของานก็โอเคแล้วแหละแต่ว่าขอเรียนให้รับปริญญาให้ป้ากับมาด้วย
พีพีเขารู้หน้าที่ครับ
อ่า
เขาก็เป็นห่วงเขาทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยเขาพยายามจะคอยถามเขาว่าช่วงนี้ต้องตื่นกี่โมง
อืม
ถ้าตื่นไม่ทันจะช่วยปลุก
อ่า
อืม
ถ้าไปเรียนได้เองก็ไปเรียนแล้ว
อืม
อ่า
มาภูมิใจในลูกคนนี้ขนาด
มาละค่ะ
อืม
ไหน
ก็ภูมิใจที่มีวันนี้นะคะก็พีพีเขามีความรับผิดชอบทั้งในเรื่องงานเนี่ยเขา
ค่ะ
อ่า
รับผิดชอบมากและส่วนเรื่องเรียนก็พีพีก็ทำได้ดีนะคะ
อืม อืม
อืม
ไม่ทำให้เป็นห่วงเขาจะรู้ว่าถึงเวลาสอบถึงเวลาเรียนแล้วก็ตารางงาน ถ้าจะหยุดช่วงเรียนเพื่อไปทำงานเขาก็จะแจ้งคุณแม่ว่าวันนี้เขาจะหยุดอะไรแบบนี้
อืม
จะคอย support นะครับ
ค่ะ
อ่า
คอยช่วย support
มี support เรื่องกำลังใจหรือไงบ้างครับเพราะน้องก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันทั้งเรียนด้วยทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
การ support ของเราก็คือว่าเจอหน้ากันคุยไลน์กันแล้วก็ถ้าเราว่างจริงเราก็ ไปทานข้าวด้วยกัน
อ่า
ครับก็ประมาณนี้ครับ
จะคอยถามลูกๆอยู่เรื่อยอะค่ะว่าต้องการให้ช่วยอะไรบ้างไหม
อ่า
มีอะไรต้องติดต่อกัน
มีอะไรที่แบบตรงไหนทำไม่ทันตรงไหนทำไม่ทันให้แม่ช่วยอะไรบ้างไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ปามาคาดหวังไหมครับแบบจบปตรีแล้วต่อปโทเลยไหมฮะหรือว่า
ก็ตอนนี้จริงๆมีแผนว่าจะให้น้องเรียนโทแต่ว่าช่วงที่น้องมีงานต่อเนื่องเนี่ยค่ะก็ต้องให้น้องทำงานไปก่อน
ด้าน
พี่มี3 ปีกว่าเนี่ยมีงอแงบ้างไหมคะรู้สึกแบบว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลย
ว่าไงเรื่องไหนคะ
หมายถึงว่าอยากจะ
รู้สึกท้อแท้
ท้อแท้ไหมล่ะ
พักอยากจะหยุดบางทีก็ต้องหยุด drop เรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่จริงเรื่อง drop เรียนใช่ไหม drop พี่จริงพีตัวพีเองพีก็มี drop บ้างบางวิชานะครับผมเพราะว่าอย่างตอนที่ถ่ายMy Ambulance ด้วยหรือว่าแปลรักฉันอย่างเงี้ยครับผมก็มันค่อนข้างแน่นมากๆในวิชาที่เราอัดเรียนเราอาจจะมี drop เพื่อไปก็คือหนึ่งตัวท้ายที่พีไปเรียนปีสุดท้ายนั่นแหละครับผม
อ่า สุดท้าย
เออ
เพื่อให้มันเต็มที่ด้วยเราจะได้โฟกัสในสิ่งที่เราเรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เกรดเฉลี่ยมาเป็นไง
อะไรนะคะ
เกรดเฉลี่ย
เกรดเฉลี่ยเป็นไง
พอได้
<laughs>
เท่าไหร่เท่าไหร่เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
ตัวเลขเท่าไหร่ลูกตัวเลขเท่าไหร่
วัดวา
วัดวาไป
วัดวา
เอาแบบผ่านแบบปิ่ม
<laughs>
<laughs> เหรอแต่จริงๆป้ากับมาคือไม่ได้กดดันกับเราเรื่องเกรดเฉลี่ย
เอาเรื่องนี้ไม่มีเลย
เรื่อง
ไม่ครับไม่
แล้วแต่เลย
เรียนจะที่
กดดันเลย
ไม่เคย
บ้านจะไม่กดดันทั้งลูกทั้งสองเลยอะค่ะ
ทั้งสองคนเลยครับไม่เคยบอกว่ากรดเฉลี่ยต้อง3ต้อง4ไม่เคยเลย
แต่จะบอกว่า ค่ะ
อืม
ทำเต็มที่แล้วก็จบ
ให้ทำให้เต็มที่จบ
เป้าหมายของป้ากับม้าต่อนี้ที่อยากจะเห็นลูกคนนี้เป็นอยากจะเห็นเนี่ยอะไรในตัวเขาอะ
เป็นตัวของตัวเอง
อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ มีความสุขที่สุดของเขาอะค่ะ
อะไรที่เป็นความสุขของเขาก็ให้เขาทำได้เลยเต็มที่
ที่ไม่เบียดเบียนสังคมแค่นั้นเอง
ณวันนี้ภูมิใจในลูกคนนี้แค่ไหนคะเพราะว่าวันนี้เห็นพลังแฟนคลับแล้วแหละ
แฟนคลับ
เยอะมาก
ว่ารักลูกเราอันนี้แค่ส่วนหนึ่งที่เดินทางมาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ภูมิใจมากเลยอะ
เคยพูดกัน
เคยคิดไหมว่าลูกเราจะมาจุดนี้
ไม่เคยคิดค่ะแต่ว่าตอนที่ลูกตัดสินใจเข้าวงการก็บอกอยู่แล้วว่าพีพีต้องรับผิดชอบทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่อง งานต้องรับผิดชอบเต็มที่นะแล้วเขาก็ทำเต็มที่จริงๆ
บ้านเราจะสอนเรื่องความรับผิดชอบเป็นอันดับแรกนะครับว่าถ้ารับงานมาแล้วต้องทำให้เต็มที่
น้องพีล่ะฮะ
อะไรนะ
วันนี้คือภูมิใจในตัวเองแค่ไหนคะลูกที่ทำให้ป้ามาสบายใจแล้วเราสามารถคว้า mission หนึ่ง mission ของเราได้สำเร็จ
ก็ที่จริงก็ดีใจดีใจมากกว่าแล้วก็ภูมิใจมากๆครับผมที่มาถึงตรงนี้ได้มีแฟนๆ support มากขนาดนี้ครอบครัวที่รักทีมมากขนาดนี้มีทีมงานทุกๆคนพี่ๆทุกคนด้วยที่ support มากขนาดนี้ดีใจมากๆครับ
วันนี้อย่างนิทรรศการ exhibition ด้านหน้าคือใหญ่โตอลังการ food truck ต่าง
ใหญ่โตมากเออ่
ใช
ๆตกใจไหม
เจ็ดหลักเขาบอก
ตกใจตกใจ
เจ็ดหลักเขาบอกงี้นะ
คือที่จริงแบบรู้สึกแบบประทับใจมากๆเลยเราไม่คิดว่าแบบ คือเรารู้อยู่แล้วแฟนคลับอาจจะ plan โปรเจกต์อะไรให้เราอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะใหญ่โตขนาดนี้ครับผมรู้สึกประทับใจมากๆครับ
เออ
เมื่อกี้ถึงขั้นพี่เห็นมีรถพอชมาจอด
อืม
รถพอเนี่ยเขาจะให้หรือเปล่าเนี่ย
อยากได้ไหมอยากได้ไหมส่วนตัวอยากได้ไหม
ยังไงล่ะ อยากได้ไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวถามก็แบบมาก็
ใช่ใช่
ดีใจครับ
ได้ก็ดีเนาะ
ฮะ
ได้ก็ดี
ได้ก็ได้ดีไหม อ่า
มาไม่กล้าพูดอ่ะบอกแฟนคลับไปว่าช่วย
ช่วย
วันนี้ได้เดินดู
เออ
แฟนคลับ
นิทรรศการแล้วยังลุกข้างหน้า
ยังเลยครับแต่เดี๋ยวจะมีช่วงเวลาที่แบ่งไว้แล้วเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดู
ยังเลย
แผนงานของเราต่อจากนี้จะเป็นยังไงพี่
เรื่องงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ที่จริงช่วงนี้โฟกัสอยู่กับตัว The Last Twilight Concert นะครับผมที่เป็นที่เลื่อนมาจาก fan meet นะครับผมเป็นคอนเสิร์ตช่วงนี้ก็ซ้อมกันหนักมากครับสำหรับคอนเสิร์ตนี้ครับผมแล้วก็โปรเจกต์หน้าๆก็มี plan ไว้บ้างครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ลง detail อะไรกันเยอะก็
อ่า
ต้องอยากให้ทุกคนรอติดตามกันครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตครับ
ตอนนี้ก็เหมือนแบบมาเพลงโฟกัสกับเพลงแบบเยอะขึ้นเนาะ
ก็ ที่จริงก็โฟกัสพอๆกันนะครับผมแต่ว่าในด้านเพลงเนี่ยก็เป็นความชอบของเราด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากจะต่อยอดทำมันเพิ่มอีกเขาอีก
เออ
ป้ามาเห็นผลงานลูกออกมาแล้วประสบความสำเร็จทุกผลงานนี้ได้ติดตาม
มาเขาแชร์ตลอดเวลา
มาเขาเต้นด้วยนะ
แชร์
เขาเต้นลง IG ไปแล้ว
สักหนึ่ง step ค่ะมา
มาดู
ต้องมาแล้วครับคุณมา
เออ
เออ
หาดู
เออ
ป้าก็เต้นได
เขาก็เต้นได้
้
เออ
เรียกว่าคอย support แล้วคอยแบบเช็คผลงานเช็ค feedback ให้ลูกเลยไหมคะ
ก็มีเช็คบ้างค่ะว่าลูกเรา
เช็คบ้างเท่าไหร่ทุก5 นาที
5 นาทีเนาะ
เช็คบ้างทุก 5 นาที
ว่ามีคนรักไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่โดยรวมแล้วทุกคนก็รักลูกเรา
อืมแล้วมีแบบไปอวดแบบคนข้างบ้านไหมครับเพราะว่าเออลูกฉันอะไรอย่างงี้
ไม่ค่ะ
ไม่ <laughs> ในเนาะ
แต่ข้างบ้านเขารู้กันหมดเลย
ลูกอะไรเนาะ ในเนาะ
กำลังใจวันนี้แฟนคลับเยอะขนาดนี้มันผลักดันเราแค่ไหนครับพี่พีกับการทำ ผลงานต่อๆไปอะ
มากๆครับมากๆเหมือนทุกครั้งที่พี่พูดเสมอว่าแบบที่จริงพี่ดีใจมากๆที่มีคนรักแล้วก็ support พี่มากขนาดนี้ที่จริงคือวันหนึ่งเราจากคนที่ไม่คิดด้วยซ้ำว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้ ไม่คิดว่าเราจะเข้าวงการบันเทิงด้วยซ้ำขี้อายมากอะไรเงี้ยครับผมวันหนึ่งมีคนรักมากขนาดนี้แบบพี่รู้สึกว่าแบบมันเกินสิ่งที่พี่คาดหวังไว้แล้วอ่ะเกินความคาดหมายเราไปเลยอะแล้วมันทำให้ตัวพี่เองพี่รู้สึกว่าพี่อยากจะทำผลงานหน้าๆให้มันมีคุณภาพที่ดีที่สุด เท่าที่ณเวลานั้นพี่ทำได้หรือว่าทำงาน อะไรก็ตามครับผมให้มันออกมาดีที่สุดเพื่อพวกเขาทุกคนเป็นการ return เขากลับไปครับ
อยากขอบคุณใครพิเศษหรืออยากอะไรยังไงคะที่ทำให้เราสำเร็จ
ขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่ให้หนู ผ่านมาได้นะตรงนี้
เออ
ครับผมที่จริงก็อยากขอบคุณทุกคนอยากก่อนอื่นเลยขอบคุณ ทางมหาวิทยาลัยก่อนครับผมที่เอ็นดูตัวหนูด้วยนะครับผมขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่ ให้หนูผ่านมาได้ถึงณจุดนี้ครับผมอยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยอยากขอบคุณป้ามาครับ
อืมอืม อ่า
แล้วก็ ขอบคุณอยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เรียนด้วยกัน
อ่า
ช่วยกัน
ที่ช่วยๆกันเรียนช่วยกัน
ช่วยกัน
support ทีครับผม
อ่า
แล้วก็สุดท้ายอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจในวันนี้ครับ
อ่า
คู่จิ้นของเราวันนี้
อืมมีคนพิเศษไหมเออ
บิวกิ้นพูดความ
หลายคน
คนพิเศษมีไหม
พิเศษ
เขาเป็นคนพิเศษหรือเปล่า
เออ
เออ
ยังไงล่ะ
พิเศษเท่าไหร่พิเศษเท่าไหร่
ใครคะ
พี่
บิวกินบิวกิน
บิวกินนะคะลูกชายอีกคนของม้าค่ะ
เออ
เป็นไงรักเขาไหม
พูดไม่ออก
มาเขิน
มาเลย
มา
เข
เออ
เขิ
ิ
น
น
แต่ว่าจริงๆครอบครัวเราก็สนิทกับบิวกินอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
สนิทกันคุณพ่อคุณแม่เขารู้จักกัน
บิวกิ้นก็น่ารักนิสัยดี
อ่
อ๋อ
รู้จักกันเป็นเพื่อนกันมาก่อน
า อ่า
พี่ก็อยู่
ก็ถือว่าพิเศษเนาะ
อะไรนะ
พิเศษไหมคะ
ใส่ไข่กี่ใบ
สามใบ
สามใบเออ
ความน่ารักของบิวกินเป็นยังไงบ้างคะมาที่แบบเวลาเขาเข้ามาหาเรา
ก็เป็นเด็กน่ารักนะคะมีสัมมาคารวะก็ สนิทกันมาตั้งนานแล้วค่ะ
อืม
ก็เหมือนที่พีพีให้สัมภาษณ์ทุกครั้งก็เป็นแบบนั้นนะคะ
อืม อืม
มามองเห็นพัฒนาการของคนทั้งคู่ในการช่วยกัน support ซึ่งกันและกันความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจที่ลูกมีเพื่อนที่จริงใจต่อกันนะคะแล้วก็ช่วยผลักดันเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยค่ะ
อืมฝั่งคุณพ่อนะคะบิวกินเป็นยังไงบ้าง
เนี่ย
บิวกิ้นน่ารักครับแล้วก็สัมมาคารวะดีมากแล้วก็เวลาทำงานด้วยกันเราก็รู้สึกว่าเข้าขากัน
คะ อืม อ่า
ก็ไปด้วยกันได้ดี
อ่า
เหมือนทั้งสองครอบครัวนี่สนิทกันไหมครับคุณพ่อ
ก็สนิทกันนะคะ
ก็สนิทนะครับก็มีคุยแบบว่าดีอง
ก็มี
DM ไลน์เลย
อ่า
อ่
ต่าง
มีโทรหาคุณพ่อเขาบ้าง
า
ค่ะ
บางทีไปเที่ยวกันเจอกันก็ต้อง
เออ
ๆนัด
นัดทานข้าว
นัดกันทานข้าว
กัน
อ่า
นะส่วนใหญ่จะเลี้ยงไม่ทันคุณพ่อเขาคุณพ่อชอบปักจ่ายก่อนเรื่อยเลย
เออ
ป้าจ่ายไม่ทัน
ใส่เป้เหรอ
เออ
สายเปย์สายเปย์
เป็นการปรองดอง
เอาเวลาสองคนนี้เขางงเขางอนกันเลยเขาหาทางป้ากับมาไหมคะ
ไม่งอนนะ
มีไหมมีไหม
มีไหมคะ
ไม่งอน
เออ
ไม่มีนะคะ
ไม่มี
เออ
ไม่มี
เออไม่มีเออ
เออ
ล่าสุดเพิ่งไปกินข้าวที่บ้านบิวกิ้นมาพีพี
อะไรนะครับ
เพิ่งไปกินข้าวกับที่บ้านบิวกิ้นมา
ครับผม
เป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีครับก็ที่จริงก็เคยกินข้าวอะไรอย่างงี้กับครอบครัวทางฝั่งบิวกิ้นบ่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ เป็นกินข้าวแบบเหมือนเขาก็เลี้ยงรับปริญญาอะไรอย่างงี้ให้
อ่าแล้วก็ทานข้าว
อืม
เรา
แล้วได้เราได้ของขวัญหรือยัง
เป็นการฉลอง
ของขวัญรับปริญญา
ได้ของขวัญหรือยังคะ
ก็เนี่ยรออยู่เนี่ย
เออคาดเราคาดหวังไหมครับกับของขวัญเราคาดหวังไหม
อะไรนะครับ ที่จริงไม่คาดหวังครับผมที่จริงดีใจที่ทุกคนมาให้กำลังใจมา
ใช่ใช่
support ผมมากกว่าผมไม่ได้หวังของขวัญหรือว่าอยากได้อะไรเลย
ใช่ใช่
อืมแต่ถ้ามีบิวกิ้นมีมาให้ก็
ก็ดี
เออ
อ่ะทำการต่อยอดนิดหนึ่งลูกเราจบสาขานี้ไปหลังจากนี้มันจะในอนาคตเราจะไปต่อยอดอะไรยังไงไหมคะพีพี
สายนี้ไหม
ก็ ที่จริงถ้าในเรื่องที่คิดจะเรียนต่อนะผมคือที่บ้านมีธุรกิจกันอยู่แล้ว
อืม
เลยคิดว่าแบบอยากจะเรียนพวกแบบ entrepreneurship มันก็พวก MBA หรือแบบบัญชีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะได้กลับมาโฟกัสที่บ้านด้วยเพราะว่าอย่างสิ่งที่พี่เรียนมามันคือเศรษฐศาสตร์ครับมันก็เป็นการแบบมองภาพแบบใหญ่ๆเราก็เลยอยากจะไปเรียนอะไรที่มันอาจจะเจาะลงไปใน
อืม
detail ตรงนั้นมากกว่าที่แบบอาจจะเข้ามา adapt ช่วยกับคุณพ่อคุณแม่เราได้
สบายใจแล้วรับไม้ต่อ
สบายใจแล้วครับ
โอเคค่ะ
ใช่
นะ
ขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไว้เดี๋ยวขอ
ขอบคุณค่ะ